เราอยู่ บนยอดพ่อตามังเคนะครับ
ยืนจะได้เห็นมังเค
อากาศตอนสายๆครับประมาณ 9 โมงเช้า ฟ้าเปิดแล้วนะครับ หลังจากที่ฟ้าปิดมา ฟ้าเปิดแล้วก็มองเห็น วิวทิวทัศน์ทะเล ฝั่งระนองนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ พยายามซูมนะฮะ
แต่มันจะได้ตลอด
สัตว์ป่าบนนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ
ถึงไม่มีทะเลหมอกแต่เราก็สุขใจนะครับ อากาศที่นี่เย็นสบาย มองเห็นวิวทะเลอันดามัน ครับ เดี๋ยวพวกเราก็คงอีกไม่นานเราก็คงต้องลงไปข้างล่างกันแล้วนะครับ เพราะเรามีที่ท่องเที่ยวหลายที่ที่เราจะต้องไปกันนะครับ แล้วติดตามการเดินทางของพวกเราต่อนะครับ
ยอดคะเอา
ฟังมันมีฟังตะวันออกฟังตะวันตกใช่ไหมผมไปฟังตะวันตก ป้าเนี่ย กันร่วม ครับ เหลียวผ้า